หลังจากถ่ายนะครับมาแล้วนะครับแล้วก็จะมาลองเชื่อมต่อนะครับกับมือถือ นะครับโดย ให้ไปโหลดนะครับแอปที่ชื่อนะครับ SportLook นะครับ ตามนี้นะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วหาแอปนะครับ SportLook นะครับ สีเขียวนะครับ นี่นะครับ เปิดไปที่กล้องนะครับให้เปิดเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ต้องเยอะหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับจะกินแบตเตอรี่ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคนะครับ กดปุ่มนะครับด้านบนนะครับค้างไว้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะขึ้นให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เนี่ยนะถ้ากดค้างไปมันก็จะกลายเป็นไอ้ กดทีเดียวนะครับครั้งเดียว ครับกดติ๊กเดียวนะครับมันก็จะเปิด Wi-Fi ให้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นเป็น Action Cam นะ แล้วก็มาที่นะครับมือถือนะครับ ไปที่ Wi-Fi นะครับของมือถือนะครับ ก็หานะครับชื่อนะครับ Action Cam นะครับ Action Cam นะครับแล้วก็ใส่ password ไป1ถึง8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับถ้าไม่ชัวร์ก็เปิดแสดงสถานะนะครับ1 2 4 6 7 8นะครับแล้วกดเชื่อมต่อนะครับ ดูสถานะนะครับในการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันจะมีการให้แจ้งตรงนี้นะครับให้เราปฏิเสธไปนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับก็จะดูสถานะนะครับว่า Action Cam นะครับต่อแล้วนะครับ เมื่อเรากดปฏิเสธไปมันก็จะมีสถานะการเชื่อมต่อนะครับ ให้สังเกตไฟนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แอปนะครับ SportLook นะครับ SportLook นะครับก็จะให้เลือกนะครับ ตัวกล้องนะครับที่เราต่อไปแล้วนะครับตรงนี้ นะครับเรากดตรงนี้เลยนะครับ กดไปได้เลยนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับแอปพลิเคชันนะครับกับ ตัวกล้องนะครับนะฮะ ก็ได้มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอจัดวางก่อนนะครับ ว่าวางยังไงถึงจะสวย อย่างนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมแน่ใจว่าจอมันปิดอัตโนมัติให้ไหมนะครับ เพราะว่าปกตินะครับ ถ้าบางรุ่นนะ ถ้าเชื่อมต่อกับมือถือ นะครับแอปพลิเคชันก็จะยังใช้ได้นะครับ ก็คือหน้าจอจะยังมองเห็นอยู่ นะครับเดี๋ยวลองกดดูก่อนนะครับ ว่า มันมีการปิดไหมนะครับ เสียดายนะครับ รุ่นนี้ เมื่อเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็จะไม่สามารถ ตั้งค่าอะไรอื่นๆเพิ่มได้เลยนะครับ ก็คือหน้าจอก็ต้องเสียไปเลยนะครับ ก็เสียไปให้กับจอนะครับ จากหลังจอนะครับดูค่อนข้างโอเค นะครับ ตอนนี้กล้องนะครับ ผมตั้งเป็นที่ Time Lapse อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโหมดปกติก่อนนะครับ เปลี่ยนไปที่โหมดปกตินะครับเนี่ยถ่ายปกติ อันนี้คือถ่ายวนนะครับ แล้วก็ Time Lapse นะครับ Time Lapse ก็จะมีถ่าย Time Lapse แบบตั้งเวลาถ่ายของ Time Lapse นะครับ เพื่อหน่วงเวลาแล้วก็มี 0.5 วิ 1 วิ 2 วิ 5 วินะครับ 10 วิ 30 วิและ 60 วินะครับ loop ก็กรณีเอาไปทำเป็นตัว อัดวนนะครับ ก็ 2 นาที 3 นาที 5 นาที นะครับ อัดปกติก็จะมีการเลือกนะครับ ความละเอียดของภาพนะครับ อันนี้ถ้ากดก็จะเป็นการกดอัดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นโหมด slow motion นะครับ ซึ่ง slow motion ก็จะมี Full HD 60 เฟรมกับ 720p 120 เฟรมนะครับ ซึ่งตัวโหมดตรงนี้นะครับ ในตัวกล้องจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าต่อแกแอปพลิเคชันจะมองเห็นนะครับ แล้วก็จะมีการ General Setting นะครับ ก็เข้าไปที่นี่นะฮะ ในแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีภาษาไทยไหมนะครับ แอปพลิเคชันไม่มีภาษาไทยนะครับ เหมือนจะมีการสั่นนะครับ แต่ว่าตัวกล้องไม่มีนะครับ โหมดมีนะครับ แต่กล้องไม่มีนะครับ จะบอกแสดงสถานะนะครับ Memory card นะครับ การ reset Factory Reset ของตัวการตั้งค่าของตัวกล้องนะครับ Format card นะครับ อันนี้ Watermark นะครับ ก็คือ Time Stamp นะครับ ตั้งเวลานะครับ ให้ตัวกล้องกับตัว เวลาของตัวกล้องกับนาฬิกาของตัวมือถือเท่ากันนะครับ การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ เปิดปิด Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ไฟกระพริบนะครับของตัวกล้องนะครับ ความถี่นะครับเวลาถ่ายนะครับ ก็ให้เลือกเป็น 50 นะครับ ก็จะมีการหมุนจอนะครับ Image Rotation นะครับ มันตั้ง basic มาเป็นอันนี้อยู่นะครับ แล้วก็ให้ตามนี้ดีกว่านะครับ อย่าไปกดเลยเดี๋ยวจะสับสนนะครับ เพราะว่าตอนนี้กล้องมันก็ตั้งอยู่ปกตินะครับ White Balance นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่า auto มี auto มี sunny cloudy นะครับ incident แล้วก็ fluorescent นะครับกรณีที่เราจะเอาไปดำน้ำนะครับ เราก็ใช้พวกเป็น sunny ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็น incandescent ก็ได้นะครับ มันจะออกโทนแดงๆหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเอาไปดำน้ำนะครับ Drama shot ก็จะเป็นการถ่ายแบบต่อเนื่องนะครับ ถ่ายรัวประมาณนี้นะครับ ส่วน auto ก็คือจะถ่ายต่อเนื่องนะครับ ถ่ายต่อเนื่องก็คือ ตามกี่วินะครับ มันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะ3วิภาพหนึ่ง10วิภาพหนึ่ง15วิภาพหนึ่งประมาณนี้นะครับ ถ้า drama shot ก็จะเป็นกรณีที่รัวเลย หนึ่งครั้งก็3ภาพนะครับหนึ่งครั้งก็5ภาพหนึ่งครั้งก็10ภาพประมาณนี้นะคือ drama shot นะครับ Timed ก็คือการตั้งเวลานะครับหน่วงให้ถ่ายแบบ1 2 3แชะ1 2 3แชะนะครับ1 2 3 4 5แชะนะครับอย่างนี้อันนี้คือ timed นะครับก็คือตั้งเวลา นะครับ คุณภาพของภาพวิดีโอนะครับคุณภาพของภาพถ่ายนะครับโทษทีนะครับ คุณภาพของภาพถ่ายก็มี16ล้านนะครับ2ล้านนะครับ ตรงนี้ในเมนูของตัวกล้องก็จะมีอยู่แล้วอันนี้พื้นฐานนะปรับได้นะครับ แต่เมนูที่โผล่ขึ้นมาก็จะมีเนี่ยฮะ drama shot นะครับ ที่ในตัวกล้องจะไม่มีโผล่ขึ้นมาให้นะครับ Time-lapse photography นะครับกรณีเราถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะมีตั้งตรงนี้นะครับ ว่าเอาความละเอียดเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ Time-lapse photography นะครับ จะเหมือน slow motion มากกว่านะตัวนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลอง test อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีก็ลองแล้วกันนะครับ แต่ว่า time-lapse ปกติที่ผมถ่ายก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นอันนี้ นะครับ loop recorder นะครับ การถ่ายบน นะครับ2นาที3นาที5นาทีนะครับ ตัวข้างหน้าจะถ่ายได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โหมดวิดีโอนะครับ resolution นะครับ ก็จะมีถ่ายที่ 4K นะครับ 15 เฟรมนะครับ ก็ตรงนี้ก็เลือกได้เลย นะครับจะเลือกปกติก็ Full HD 30 หรือ 60 ก็พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ กลับไปที่ การใช้งานในการถ่ายนะครับ ถ้าสมมติว่า ถืออยู่เนาะแล้วเราถ่ายนะครับ ถ้าเรากดถ่ายได้ไหมก็ถ่ายได้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเรา ต่อกับ มือถือนะครับ โหมดในการถ่ายนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนโดยการใช้มือถือเป็นรีโมทแทนนะครับ กล้องรุ่นนี้จะไม่มีรีโมทนะครับ F60D นะครับ ไม่มีคำว่า R นะครับ ถ้า R ต่อท้ายก็จะมีรีโมทนะครับ จะถ่ายภาพนะครับ กดที่1ปุ๊บนะครับ แล้วก็ถ่าย เนี่ยถ่ายภาพนะครับ เนี่ยจะมีเสียงนิดๆนะครับ ถ้าเลือกว่าถ่ายวิดีโอนะครับก็เปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอนะครับ เนี่ย เวลาก็ขึ้นนะครับ นี่ครับถ่ายวิดีโอนะครับ ครับไฟกระพริบนะครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับ แสดงสถานะในการถ่ายนะครับ ตัวด้านล่างสีน้ำเงินนะครับก็แสดงสถานะในการถ่ายนะครับ กดหยุดได้ไหมนะครับจากที่ตัวกล้อง เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ กดไม่ได้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับทุกการ control จะอยู่ที่มือถือทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับงั้นก็กดหยุดนะครับที่นี่นะครับ ทุกการเชื่อมต่อนะครับกับรีโมทนะครับเมื่อเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับหรือ Wi-Fi กับมือถือแล้วก็จะเป็นการรีโมททุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะครับฐานะอันนี้คือในมือถือนะครับ ในกล้องนะครับ อันนี้ก็คือในกล้องนะครับเมื่อกี้ที่ถ่ายนะครับ วิธีเอาไฟล์นะครับเดี๋ยวนะผมลองไล่ดู ก่อนอันนี้วิดีโออันนี้รูปโอเคเอาเมื่อกี้แล้วกันตัวเมื่อกี้ที่ทองถ่ายนะครับ ภาพนี้นะฮะเปิดเอาดูได้เลยนะครับ ดูได้เลยนะครับตัวดีมากนะครับค่อนข้างง่ายนะครับใช้ง่ายเลยดูได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับดูไปเรียกทำได้เลยนะครับ ถ้าเราจะเอาลงเครื่องนะครับถ้าเราจะเอาลงเครื่องนะครับ ลงเครื่องน่าจะกดเลือกตรงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นี่ดาวน์โหลดใช่นะครับแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราต้องการลบภาพนะครับเราก็ติ๊กลบได้เลยนะครับ delete นะครับมันจะให้เลือกว่า delete อันไหนนะครับเนี่ยถ้าสมมติเราต้องการลบอันนี้นะครับ กดอันนี้นะครับ จากนั้นก็ให้มันลดตรงนี้นะครับเนี่ย confirm มันก็จะลบให้นะครับ ถ้าเราต้องการลบทั้งหมดก็กด select นะครับทั้งหมดนะครับตามรูปที่เราติ๊กเลือกไว้ให้นะครับ ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นถ้าอยากจะยกเลิกไม่ทำอะไรก็ cancel ไปเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับแล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับอย่างเช่น ภาพนี้นะครับ กับภาพนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับลงเครื่องนะครับแล้วก็วิดีโอ นะครับเอาไฟล์ที่น้อยที่สุดก็คือไฟล์ที่ test เมื่อกี้แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ เราก็กด confirm นะครับมันจะดาวน์โหลดมาให้นะครับลงเครื่อง สถานะของการดาวน์โหลดนะครับก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งนะครับแล้วก็ภาพนะครับที่เมื่อกี้ลองโหลดนะครับ ก็ลงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ลงมาที่เครื่องแล้วนะครับ ก็กดไปตรงโฟนได้เลยนะครับเนี่ยก็คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็สามารถเอามาใช้งานได้เลย นะครับทั้งภาพแล้วก็วิดีโอ นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ย วิดีโอที่อยู่ใน ตัวกล้องเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็จะมีเป็นตรงนี้นะครับ นะฮะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดจากฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาลงมาที่เครื่องเรานะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการที่จะลบเราก็กดนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการลบนะครับ อย่างเช่น delete อย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับ แล้ว delete นะครับนะฮะแล้วก็ confirm ด้านล่างนะครับมันก็ทำการลบให้ อันนี้คือจะลบจากใน มือถือนะครับ ก็คือไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากตัวการ์ดนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวการ์ด นะครับ เพราะในการ์ดในกล้องมันก็ไฟล์ตัวนี้ก็ยังอยู่ นะครับ ไม่ได้ลบไปนะครับ เพราะเราไม่ได้เลือกลบที่ตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับ เรามาเลือกหลังจากที่เราดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องแล้วนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลบตัวนี้ด้วยนะครับ กดค้างเลยไม่ได้นะครับ ต้องไปเลือกตัวนั้นก่อนว่าเราต้องการที่จะทำอะไรกับตัวคลิปนี้นะครับ นี่ฮะกดตรงนี้นะครับ นะฮะ delete นะครับ แล้วเราก็มาเลือกไฟล์ที่เราต้องการที่จะ delete นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็กด confirm นะครับ ก็จะทำการลบนะครับ แล้วก็ไฟล์ในเครื่องของเรานะครับ ที่โหลดมาของตัว SportLook ก็จะหายไปนะครับ ก็การใช้งานเบื้องต้นของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเลิกใช้งานนะครับ ก็แค่กดปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับ ทีหนึ่งนะครับ มันก็ทำการปิด Wi-Fi ออกนะครับ กดทีหนึ่งนะครับนะ Wi-Fi มันก็จะ ยังเชื่อมต่ออยู่ไหมไม่เชื่อมต่อนะครับพอเรากดทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะปิด Wi-Fi ไปเลยนะครับ ก็จะหยุดออกในการตั้งค่า